เนี่ยดอกผักติ้วสวยๆครับสวยๆโอ้ยสิวะนี่นี่คือดอกผักติ้วนะ ครับผมสวัสดีครับวันนี้พาพี่น้องมาเก็บนี่
ดอกผักติ้ว
ดอกผักติ้วครับ นี่สุดยอดสุดยอดนี่ หูดหูดครับนี่คือการหูดดอกติ้วนะ นี่
นี่กระต่าย
เนี่ยดอกผักติ้วสวยๆครับสวยๆโอ้ยสิวะนี่นี่คือดอกผักติ้วนะ เออ นี่ นี่ นี่ครับ ดอกมันสวยๆครับโอ้ซากุระอีสาน
เอาใบมันนำแต่
นี่ เดี๋ยวเรา เมนูวันนี้ครับ เราจะซุป เป็นบ่
อืม
ซุปผักติ้วครับ ซุปดอกผักติ้วครับพี่น้อง นะ ดอกดอกมันบานแล้วเป็นส่วนหนึ่งนี่
บ่มีอีหยังมา
เอาบ่ถึง
นี่
ไม่มากกว่า ไม่ไม่กว่า
เออ นี่ นี่ นี่ครับ ดอกมันสวยๆครับโอ้ซากุระอีสาน
เอาใบมันนำแต่
นี่ เดี๋ยวเรา เมนูวันนี้ครับ เราจะซุป เป็นบ่
อืม
ซุปผักติ้วครับ ซุปดอกผักติ้วครับพี่น้อง นะ ดอกดอกมันบานแล้วเป็นส่วนหนึ่งนี่
บ่มีอีหยังมา
เอาบ่ถึง
นี่
ไม่มากกว่า ไม่ไม่กว่า หักไปแล้ว แก่น่ะ จะไปก็ไปบ่เบิ่งฮอดผักติ้ว
ให้แม่ดอกอยู่อันหมองศอกแขนศอกเจ้าอะ หมองขาแม่เออเมื่อที่เจ้าดึงนั่นแม่นั่นแหละต่ำๆน่ะ เออ
เอา ลงทุนนะครับ ลงทุน
ลงไป
ปีนนะครับ เหยียบเหล็กกันไหมเหยียบสังกะสีกันไหม
อ๋อขึ้นไปตั้งต้นมันนั่นล่ะเหยียบสังกะสีบ่ได้ดอก
เอาใส่ละกระตา
<laughs> เอาเป็นต่ำๆนี่นี่ สูงเติบอยู่
อู้ดอกตูมกับโหดเอาเลยติเนี่ย มันหามันบานกัน
ดอกผักติ้วครับ วิธีการเก็บดอกผักติ้วนะครับ นี่ครับทำมืออย่างนี้นะครับทำมืออย่างนี้ จับจีบจับจีบ นี่แล้วก็ รูดนี่ได้แล้วครับนี่เห็นไหมครับ นี่นี่ผลงานที่ได้ครับ นี่ ดอกผักติ้วครับ ดอกผักติ้ว สุดยอดครับ อาหาร พื้นบ้านครับ เสร็จละ เอา เออ นี่ โอ้อยู่สูงเหรอ อยู่สูงแล้วเอาไม่ได้เลย โอ้นี่นี่ดอกงามๆ เบิ้งนี่ครับ ดอกสวยมากครับ เห็นไหม
อืม ซูม
นี่
อ่า
นี่สวยมากสวยมากนี่ครับ วิธี วิธีวิธีเก็บครับ จับจีบครับจับจีบจับจีบแล้วก็รูดเงียบ เนี่ยนี่ ได้แล้วครับ นี่ ได้แล้วครับโอเคครับ หมดแล้วครับ นี่ดูครับดอก สวยมากนี่ ได้แล้วครับโอเคครับ หมดแล้วครับ นี่ดูครับดอก สวยมากนี่ แหม นี่ครับผมได้แล้วครับ นี่ ดอกผักติ้วครับ ผักติ้วกับยอดครับ อาหารสุดยอดครับ ผักติ้วผักติ้ว สวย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 
อืม